สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็มี สมาชิกท่านหนึ่งนะฮะเข้ามาถามในเพจ Yellowการบัญชีนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าอาจารย์คะอยากรบกวนขอคำแนะนำหน่อยค่ะขอเบอร์ติดต่ออาจารย์และอาจารย์ว่างจะสะดวกคุยช่วงไหน อันนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ไม่ให้เบอร์ติดต่อนะฮะผมเนี่ยคุยไม่เก่ง ก็ตอบทางนี้เลยแล้วกันนะฮะ พี่อายุสามสิบแปดจบปวส จริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องนะฮะ <laughs> อ่า จะเรียนปอตรีบัญชีอีกสี่ปีก็แปลว่าตอนนี้รับราชการแล้วเก้าปี ก็คือณจุดนี้จะเรียนปริญญาตรีอีกสี่ปีนะฮะจะไปเรียนปริญญาตรี
ค่ะ
แล้วอยากทำงานเป็นผู้สอบบัญชีหรือครูสอนบัญชี ก็ อยากเป็นผู้สอบและผู้สอนผู้สอบบัญชีนี่อาจจะมีทั้ง ที เอ และ ซี พี เอ นะฮะ ไม่ทราบว่าถามถึงอะไร
ค่ะ
อาจารย์พอมีความเห็นยังไงคะ พอจะเป็นไปได้ไหมคะ พอจะเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นทั้งผู้สอบและ อาจารย์สอนบัญชี ต้องวางแผนยังไงบ้างถ้าเราจะเรียนเป็นผู้สอบต้องวางแผนยังไงบ้างถ้าเราจะเป็นครูสอนบัญชี ขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้ซ้ำขอขอบคุณล่วงหน้านะคะรู้สึกประทับใจในการสอนของอาจารย์และคำสอนแนะนำของอาจารย์เจี๊ยบมากค่ะแต่คลิปสามารถเข้าใจได้ง่ายอยากเป็นลูกศิษย์สถาบันต้องทำยังไงอันนี้เป็นคำถาม ก็ต้องมาเรียนนะฮะอันเนี้ย อ่ะเขาอยากอ่ะเขาก็จบปวสแล้วจบปวสก็ต้องไปเรียนบัญชีไม่ถึงสี่ปีนะฮะ เรียนประมาณสามปีก็ได้มั้ง เทียบโอนอ่ะ
อืมปอตรีบัญชีอีกสี่ปีอ่ะก็ประมาณสามปีครึ่ง
อืมประมาณสามปีครึ่งอืม
สามปีค่ะ
ก็ไปเรียนนะฮะมันเป็นโอกาสที่มันจะทำให้เรามีช่องทางอื่นๆอีกนะฮะ
ค่ะ
ก็แม้จะอายุสามสิบแปดแล้วผมเห็นคนอายุสี่สิบห้าสิบเขาก็ ยังมาเรียนบัญชีกันอยู่นะฮะก็ยังมาสอบ ที เอ ซี พี เอ กันอยู่ ก็ถามว่าจะเป็นผู้สอบบัญชี หรือจะเป็นครูสอนบัญชีคุณต้องจบปริญญาตรีบัญชีก่อนนะฮะ ดังนั้นที่ถามมาว่าอยากจะเป็นสองอาชีพนี้คุณต้องจบปริญญาตรีบัญชีก่อนก็แปลว่าจะต้องเสียเวลาอีกสามปีครึ่ง
อือหือ
ไปเรียนบัญชีให้จบก่อนนะครับ
ค่ะอันนี้ก็วางแผนเอาไว้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากเป็นผู้สอบบัญชีต้องทำยังไงคะอาจารย์
อยากเป็นผู้สอบบัญชีนี้มีทั้ง ที เอ ซี พี เอ ฮะ ที เอ ก็คือ ผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยก็
ค่ะ
จบปริญญาตรีบัญชีแล้วไปสอบให้ผ่านสามวิชาไม่ต้องฝึกงานใดๆสอบก็ได้เป็น ที เอ นะฮะตรวจสอบห้างขนาดเล็ก ก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เป็น ที เอ ก็โอเคแล้วนะฮะมีงานเข้ามาแน่นอนนะฮะไปเปิดสำนักงานบัญชีต่างจังหวัดได้ ในกรณีที่จะเป็น ซี พี เอ นี่ต้องไปฝึกงานต้องสามปีนะฮะสอบให้ผ่านอีกหกวิชาอันนี้ค่อนข้างหินหน่อย ก็ไม่ยากเกินที่จะทำมันนะฮะแต่เป็น ซี พี เอ ก็ได้ลงทุนเป็น ซี พี เอ ก็จะคุ้มกว่า แต่ว่ามันก็จะต้องลงทุนเยอะกว่า ที เอ นะครับก็ไล่ไต่เต้าก่อนก็ได้นะเป็น ที เอ แล้วเป็น ซี พี เอ ไปเลย นะฮะอันนี้ถามว่าจะเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ลองดูกำลังก่อน ว่า ที เอ เราเราพอจะไหวไหมถ้า ที เอ เราบอกว่าแค่นี้ไม่ไหวเหนื่อยแล้วอยากทิ้งแล้ว ไม่ต้องไป ซี พี เอ เลยครับเพราะ ซี พี เอ มันเหนื่อยกว่าเยอะ คราวนี้บอกว่าอยากจะเป็นครูสอนบัญชีนะครูสอนบัญชีเนี่ยผมมองว่า ครูสอนบัญชีก็มีหลายระดับนะฮะอาจจะไปสอนในระดับอาชีวะเช่น สอนเด็กปวชปวสไปสอนบัญชีมาเนี่ยถ้าเกิดอยากไปสอนบัญชีในระดับพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสอนปวชหรือปวสเนี่ย คุณต้องจบปริญญาตรีบัญชีแล้วคุณต้องไปมีใบประกอบวิชาชีพครูด้วยนะฮะเขาถึงจะรับคุณเข้าเป็นอาจารย์คือในยุคผมมันไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูผมก็เป็นอาจารย์สอนได้
ค่ะ ได้เป็นครู
แต่เดี๋ยวนี้มันต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูด้วยนะฮะ ก็ต้องไปเรียนเพิ่ม
เรียนเพิ่มอีกหนึ่งปีใช่ไหมคะหนึ่งปีไหมคะ
เออผมไม่มั่นใจว่ามันตอนนี้มันปีหนึ่งหรือเปล่าเห็นเขายกเลิกไปพักหนึ่งอ่ะ
อืมไม่รู้กลับมาอีกไหม
เออไม่รู้กลับมาอีกหรือเปล่านะฮะใบประกอบวิชาชีพครูหรือต้องไปเรียนครูกี่ปีกัน อันนี้ก็ต้อง ต้องไปดูนะฮะว่า อย่างไรนะฮะว่าต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูต้องเรียนกี่ปีกัน หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากจะมีใบประกอบวิชาชีพครูคุณก็ไปสอนระดับปริญญาโทเลยเออคือคุณก็ไปเรียนให้จบปริญญาโทบัญชีเลย
แล้วก็ไปสอนระดับปริญญาตรี
แล้วก็ไปสอนระดับปริญญาตรีเพื่อให้คุณเนี่ย ไปสอนในระดับอุดมศึกษานั่นเอง
อือหือ
การที่ไปเป็นอาจารย์ในอุดมศึกษาเนี่ยไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูนะฮะเพียงแค่มีวุฒิทางด้านบัญชีไปสอนขั้นต่ำปโทนะฮะซึ่ง ในอนาคตคาดการณ์ว่าจะเป็นปเอกด้วยนะฮะ แล้วต้องมีผลสอบคะแนนภาษาอังกฤษด้วยเหมือนสคอจะ บังคับแล้วนะฮะดังนั้น
อันนี้คือทางด้านของครูที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ฮะ ก็ถ้าจะเป็นสอนระดับอุดมศึกษาก็ค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติ ค่อนข้างเข้มงวดมากกว่าแต่ก่อนและเข้ามาแล้วยังจะต้องทำงานวิจัยให้ได้รอสอภายในกี่ปีเขามีเขามีเหมือนมีกำหนดเอาไว้แล้วตอนนี้ค่อนข้างที่จะเคี่ยวมากนะฮะ
อือหือ
ดังนั้นก็ ก็ลองดูแล้วกันนะ <laughs> ว่า ว่าจะไปถึงปโทปเอกได้ไหมถ้ายังไปถึงปโทปเอกไม่ได้คุณก็ต้องไปเรียนแค่จบ ปริญญาตรีบัญชีแล้วก็ไปมีวุฒิครูเพื่อสอนระดับพาณิชย์นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะฮะคุณต้องเข้าใจว่าอาชีพครูอ่ะมันมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วโลกมันเปลี่ยนแปลงและคนไม่ได้เดินทางมาเรียนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะและคนก็มีลูกน้อยดังนั้นเยาวชนที่เรียนอนุบาลเรียนประถมเรียนมัธยมมันน้อยลงดังนั้นคนที่มาเรียนในระดับอาชีวะในระดับมหาลัยก็น้อยลงขณะที่มหาลัยหรือสถาบันศึกษาทางด้านบัญชีมันเปิดเกลอมากเลยในอดีตตอนนี้เนี่ยแย่งลูกค้ากันครูล้นตลาดนักเรียนมาเรียนน้อย
อือหือ
โรงเรียนหรือสถาบันหลายที่ก็กำลังจะปิดตัวไปนะฮะ
อืมอันนี้อาจารย์พูดถึงในเรื่องของรายได้ของครูใช่ไหมคะเมื่อนักเรียน
ไม่ใช่ไม่ได้พูดถึงรายได้ฮะพูดถึงว่าเขา ความต้องการเลยดีมานในท้องตลาดที่ต้องการครูต่ำมาก
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยครูที่อยู่ในตลาดเนี่ยอาจจะต้องตกงานกันด้วยซ้ำอันนี้ผม
อือหือ
แนะนำเลยนะฮะ หรือใครที่อยากจะเป็นครูอาจารย์พิเศษแต่ก่อนมันได้แน่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วฮะแค่อาจารย์ประจำยังตกงานเลยอาจารย์พิเศษอย่าอย่าอย่าคิดว่าจะได้เข้ามาเลยยกเว้นมี connection อย่างแรงก็จะเข้าได้นะฮะ
เอ่อตรงนี้จะขอเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะว่า ถ้าเกิดคิดว่าทั้งสองอย่างอะนะ เลือกตัวที่เราคิดว่าเราจะไปได้แล้วเราชอบดีกว่าหากคุณไม่ชอบในเรื่องของการสอนก็ควรไปเรียนเป็นทางด้านของบัญชีอาจจะเป็นผู้ทำบัญชีก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สอบบัญชีนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดผู้สอบบัญชีลองมา ที เอ ก่อนก็ได้นะคะลองความสามารถของตัวเองก่อนแต่ถ้าเกิดอย่างที่เย็บ นะคะเอ่อคิดนะว่าการที่เป็นครูมันต้องชอบสอนชอบพูดแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบสอนไม่ชอบพูดก็ควรตัดเส้นทางนี้ไปเลยเนี่ยจะได้ตัดง่าย
อืม จริงๆถ้าชอบเนี่ยคุณเข้าสู่วิชาชีพนี้นานแล้ว ไม่ต้องรอถึงอายุสามสิบแปดแล้วสี่สิบกว่าหรอกฮะแล้วจริงๆแล้วตอนที่คุณอายุสี่สิบกว่าเนี่ยเวลาคุณไปสมัครเป็นครูนะฮะเขาก็จะไม่ถามคุณแล้วว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นอาชีพนี้
ๆเออ
รักการสอนไหมคือตอนนั้นผมอายุยี่สิบสามยี่สิบห้าเขา
อืม
คนสัมภาษณ์มักจะถามผมทำไมมาเป็นครู เขากลัวว่าแบบว่าตกงานแล้วไปสมัครเป็นครูไงผมบอกผมชอบเป็นครูผมชอบสอนเขาจะเชื่อ
อืม
เพราะว่าผมอยากมาเป็นครูตั้งแต่หนุ่มๆ
อือหือ
แต่ถ้าเกิดเราอายุประมาณสมมติว่าตอนนี้สามแปดแล้วเรียนอีกสามปีประมาณสี่สิบกว่าแล้วไปสมัครเป็นครูแล้วบอกชอบเป็นครูเนี่ย ความเชื่อถือว่าเราชอบเป็นครูจะน้อย
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณชอบเป็นครูคุณต้องเป็นครูมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งอยากมาเป็นตอนนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือเหตุผลเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊ก็เลยจะคิดว่า ลองคิดดูพิจารณาดูอีกทีนะคะว่าจะไปเป็นครูดีไหม
และอย่างหนึ่งนะฮะการที่เราอายุเยอะแล้วไปสมัครเป็นครูเนี่ย มันก็ยากฮะเพราะว่าไอ้ตัวหัวหน้าหัวหน้าแผนกสาขาบัญชีหรือว่าผู้บริหารเนี่ยเขาก็อายุ
น้อย
อายุเขาไม่ถึงสี่สิบกันหรอก
อืม
แต่เราไปเราอายุเยอะใช่ไหมฮะการที่เขามุมมองของเขาในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารเขาจะมองว่าปกครองยากหรือเปล่าอายุเยอะอะไรเงี้ยสู้เอาเด็กๆมามันอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เขามากกว่า อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดให้ผมมองแล้วก็ การเป็นครูเนี่ยยากดีมานด์ความต้องการครูมันต่ำแล้วตอนนี้นะฮะ แต่ต่างจังหวัดนี่ก็อาจจะยังพอมีบ้างแต่ว่าสถานภาพ ชีวิตครูเดี๋ยวนี้มันตกต่ำย่ำแย่มันก็เป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งอะนะฮะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วดูไม่ค่อยมีเกียรติเหมือนแต่ก่อนนะฮะครู ถ้าให้ผมแนะนำนะฮะก็ไปเรียนปริญญาตรีไปเหมือนกับที่เจี๊ยบแนะนำแหละฮะ คุณไปเรียนปริญญาตรีแล้วคุณก็ไปเปิดสำนักงานทำบัญชีของคุณเองไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากร
ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดไม่ได้เพราะว่ายังไม่เคยทำบัญชีไงฮะเพราะว่ารับราชการอยู่ต้องมาเข้าสู่วงการทำบัญชีก่อน
เออแล้วทำไมอ่ะ
นี่ค่ะเขารับราชการอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์รับราชการมาเก้าปีแล้วคราวเนี้ยแค่จะไปเรียนจบปริญญาตรีแล้วจะมาเปิดสำนักงานบัญชีเลยนะยังทำไม่ได้
เออแล้วทำไม อืม
ก็ต้องมาฝึกงานที่ทางด้านที่เขารับทำบัญชีว่าเขาทำกันยังไงอะไรอย่างนี้ก่อน
อืม
ค่ะแล้วค่อยมา เปิดสำนักงานได้
อ๋ออันนั้นมันเป็นเขารู้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่จบปริญญาตรีมาไปเปิดสำนักงานคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วนะฮะว่าคุณจบปริญญาตรีมาแล้วคุณยังทำงานไม่ได้คุณก็ต้องไปทำงานไปฝึกงาน ไปลองทำงานดูก่อนก็ต้องไปหาเวลาหรือไปหาที่เรียนมาเพื่อให้คุณทำได้มันไม่จำเป็นที่คุณต้องไปฝึกงานในสำนักงานบัญชีนะคุณไปหาที่เรียนแล้วคุณก็มีงบมาแล้วคุณก็มาฝึกทำก็ได้คือมันไม่จำเป็นต้องไปเส้นตรงไปเส้นคดเคี้ยวก็ได้มันไปถึงจุดมุ่งหมายได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะกว่านะฮะแล้วถ้าเกิดคุณมีสำนักงานบัญชีคุณทำบัญชีเป็นแล้วคุณเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้วหรือได้เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแล้ว การเป็นครูมันจะวิ่งมาหาคุณเอง
อืม
มัน
มันจะง่ายกว่า
เออมันจะง่ายกว่าเขาเพราะว่า
เพราะว่ามีการการันตีแล้ว
มีการการันตีแล้วว่าคุณมีประสบการณ์ในความรู้ความสามารถตรงนี้เขาก็จะเดินมาหาคุณเองเชิญให้คุณมาเป็นครูเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดจบแค่ปอตรีแล้วสมัครเป็นครูเนี่ยอันนี้ลำบากนะ ผมคิดว่า
อืม
อ่ะคราวนี้สุดท้ายบอกว่าอยากเป็นลูกศิษย์สถาบันสถาบัน Yellow ของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างก็มาเรียนนะฮะแล้วแต่ว่าจะเรียนอะไร
เราก็มีเปิดในหลายๆคอร์สนะคะสนใจคอร์สไหนก็สามารถมาสมัครเรียนได้เลย
เออผมมองว่าอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดอยากอยากจะเป็นลูกค้าเรานี่ ก็อย่าเพิ่งมาเรียนเลยในคอร์สทำบัญชีคุณไปเรียนบัญชีมาก่อน ไปเรียนปริญญาตรีบัญชีมาก่อนนะฮะช่วงที่ไปเรียนปริญญาตรีบัญชีมาเนี่ยคุณอาจจะเป็น ลูกศิษย์เราในฐานะที่มาเรียนบัญชีออนไลน์เพราะว่าเราทำบัญชีออนไลน์ในหลายๆวิชา ก็มาเรียนตรงนี้ก่อนเพื่อให้คุณเรียนจบก่อนพอคุณเรียนจบเสร็จแล้วอยากจะทำบัญชีเป็นคุณก็มาเรียนคอร์สทำบัญชีกับเรา
ค่ะ
พอคุณเรียนคอร์สทำบัญชีกับเราเสร็จแล้วทำบัญชีไปแล้วคุณอยากจะเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรคุณก็มาติว TA กับเรา เราก็เปิดติว
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะติวเป็น ซี พี เอ ในอนาคตในไม่ช้านี้เราก็จะเปิดติว ซี พี เอ ด้วย คุณก็ได้ทั้งหมดเลยนะถ้ากรณีที่อยากเป็นลูกศิษย์นี่ได้เป็นแน่นะฮะถ้าเกิดคุณอยู่ในเส้นทางบัญชีได้เป็นในหลายๆทางเลย ก็หมดแล้วฮะคำถาม หมดอ่ะคุณเจ๊มีอะไรพูดเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ